มีญาติธรรมท่านหนึ่งถามหลวงปู่ว่า ขณะที่ทำสมาธิเมื่อทำไประยะหนึ่งแล้ว พบว่ากายนี้หายไปหมด มันจับอะไรไม่ได้ แม้กระทั่งนั่งอยู่ยืนอยู่ เดินอยู่ กายนั้นก็ไม่มีความรู้สึก คือมันอยู่ในสภาพอย่างไรครับ
กายนี้ คำว่าอัตตา การที่เราเข้าถึงสภาวะอารมณ์เหล่านี้เป็นเรียกว่าการดับอารมณ์ได้ เมื่อการดับอารมณ์ได้จิตไม่มีอารมณ์นี่ก็ไม่ใช่ว่าจิตนั้นจะหายไปไหนจิตก็ยังคงอยู่ พอเอาจิตนั้นแลประพฤติปฏิบัติระลึกได้ หมายรู้ได้ นะก็เรียกว่าการที่จะเจริญเนี่ยฌานเนี่ย มีเวทนามีความรู้สึกมีความนึกคิดมีวิตกวิจารมีปฐมฌานขึ้นไปจนถึงจตุรยฌานเหล่านี้เนี่ย สามารถพิจารณาให้เกิดปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่ได้แต่เมื่อเราพิจารณาธรรมลงไปแล้ว การที่เราภาวนาพุทโธหรือดูลมหายใจจนลมหายใจดับลงไปก็ดีหรือภาวนาพุทโธเนี่ยพุทโธดับลงไปสนิทแนบแน่นกับลมหายใจเหล่านี้เรียกว่า จิตมันระงับกายระงับนะเรียกว่า นิโรธมันบังเกิด นะก็เรียกว่ารูปมันดับ การว่ารูปดับแล้วเวทนาเนี่ยคือความรู้สึกจะไปจับรู้อารมณ์ไหนหมายรู้อารมณ์ก็ทำได้ยาก นะดังนั้นแล้วให้เราหมายกำหนดรู้เอา เอาความว่างเป็นอารมณ์บ้างความไม่มีอะไรเป็นอารมณ์บ้าง นะ อย่างนี้สัญญามาเป็นอารมณ์บ้าง นะ ไม่ใช่สัญญามาเป็นอารมณ์บ้างอย่างนี้หมายรู้เอาอารมณ์เอา นะเพราะว่าจิตนี้มันยังคงอยู่ พอเอาจิตนั้นระลึก นะ ในธรรมขึ้นมา หรืออย่างที่ฉันบอกนั่นแหละ เทวทูตทั้งสี่ จิต นะ เหมือนเรานั้นเมื่อกายสังขารมันดับลงไป จะบอกว่าจะประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ได้นี้ ก็จะหาเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าจิตมันยังคงอยู่ จิตที่เราเคยฝึกมาอบรมมานั่นแหละให้เรากำหนดรู้หมายรู้ ก็คือธรรมมันยังคงอยู่ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เออ นั้นแรกๆเรายังจะไม่ค่อยชินมัน แต่เมื่อเราเท่าทันในสภาวะอารมณ์นั้นอยู่บ่อยๆก็เหมือนที่ฉันบอกว่าการที่ทำให้จิตนั้นเป็นศีลสมาธิเป็นปัญญาหรือจิตว่าเป็นมรรคเนี่ยจิตเห็นจิตเห็นอารมณ์เห็นเวทนาเนี่ยก็รู้นะอย่างนี้ควรทำให้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆหรือจิตที่ส่งออกไปภายนอกเนี่ยออกไปเนี่ยออกไปด้วยความคิดปรุงแต่งหรืออารมณ์ในทางใดก็ตามเนี่ยออกไปในอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตก็ดีเนี่ยเรียกว่าให้กำหนดรู้ นะ เมื่อมันมีเหตุมีอารมณ์ใดขึ้นมาที่ทำให้เรานั้นฟุ้งซ่านรำคาญใจนั้นก็เรียกว่าเป็นสมุทัยเป็นเหตุ ก็ให้ละอารมณ์เหล่านั้น เมื่อละได้เสร็จแล้วเนี่ยวิตกวิจารได้เนี่ย แต่ก็เรียกว่าจิตนั้นมันก็จะตั้งมั่นเมื่อจิตมันตั้งมั่นแล้วเนี่ยจิตมันก็จะเห็นจิตเห็นอารมณ์ อย่างนี้เรียกว่าจิตเป็นมรรค ผลจากจิตที่เราเห็นอารมณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่บ่อยๆคือความไม่เที่ยง ก็เรียกว่าตัวนิโรธก็จะบังเกิดควรทำให้แจ้งก็คือกำหนด จิตนี้ปัญญานี้ยกจิตยกปัญญายกธรรมขึ้นมาพิจารณาให้รอบรู้ในกองสังขาร แต่ถ้าเราไม่น้อมนำมาพิจารณาธรรมเนี่ย จิตมันก็จะว่างดับลงไปอยู่อย่างนั้น ก็เรียกว่าอยู่ในอรูปฌาน ก็คิดว่าเป็นนิพพานบ้างจิตที่หลุดพ้นบ้าง เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะอย่างนี้ยังไม่ใช่ ทางแห่งมรรค แต่ว่ามันเป็นการฝึก อินทรีย์ทำให้เกิดคุณวิเศษเพื่อจะระงับเวทนา หรือว่าที่หลบภัยก็ตาม เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ แต่ยังไม่ได้ถอดถอนอนุสัยหรือกิเลสตัณหาไปได้การจะถอดถอนอนุสัยหรือกิเลสตัณหาก็คือการตัดสัญญชน์คือละกายสักกายทิฏฐิ ตัดกายคนที่จะตัดกายได้เนี่ยมันต้องตัดอย่างไรมันต้องตัดด้วยปัญญารอบรู้พิจารณา เห็นว่ากายนี้เป็นโทษเป็นทุกข์เป็นภัย นะมันมีสุขน้อยมีทุกข์มากจนเราไม่อยากปรารถนาในกายนี้นั่นแหละ เมื่อไม่ปรารถนาในกายนี้เนี่ย รูปมันก็จะเริ่มดับลง พอเราไม่สนใจมีเวขาวางเฉยไม่สนใจในสิ่งใดสิ่งนั้นก็ไม่มีความหมายเมื่อไม่มีความหมายเวทนาอารมณ์จะเกิดขึ้นจะไปปรุงแต่งในอารมณ์เหล่านั้นมันก็ไม่มีมันก็เริ่มดับลงสัญญาความจำความยึดมั่นก็เริ่มดับสังขารจะไปปรุงแต่งให้เกิดขึ้น นะมันก็ดับลงก็เรียกจิตมันสงบระงับนั่นเองเมื่อจิตสงบระงับแล้วจะบอกว่าจะเอาอะไรไปพิจารณาธรรมอีกก็หมายรู้ว่าอ่าเขาเรียกว่าเสวยวิมุตติสุขในธรรมหมายถึงว่าเมื่อก็ไม่มีกายเป็นอย่างไร หืม พอเราเห็นพิจารณาได้กายโอ้ไม่มีกายมันก็ไม่มีทุกข์อย่างนี้เพราะเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายอยู่ที่กายนี้เองที่มันเกิดมามีเวทนามีรูปมีกายมันก็มีเวทนาเมื่อมีเวทนามันก็มีสัญญามีความจำมีสังขารคอยปรุงแต่งตลอดจิตเหล่านี้เนี่ยเมื่อพ้นจากสติตัวระลึกได้ความพลั้งเผลอของสติไปแล้วมันจะไปอยู่ที่ไปรู้อยู่ที่กาย เวทนา สัญญาสังขารอยู่อย่างนี้ นี่แหละเป็นแหล่งแห่งภพชาติเรียกว่าวัฏฏะแห่งการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์ทั้งหลาย เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ถ้าอยากพ้นจากสิ่งเหล่านี้นะเราต้องตัด นะ อุปาทานแห่งขันธ์ นะเพ่งโทษในกายหรือเรียกว่าละอารมณ์ในขันธ์ห้านั่นเอง อารมณ์ในขันธ์ห้ามีชื่อว่าอะไร ละในรูปรูปคือกายก็อย่างที่ฉันบอกว่าเทวทูตทั้งสี่นี้ดูซิว่ากายเนี่ยมันใช่ของเราจริงไหมใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเรือนนี้กายนี้ใครเป็นผู้สร้างภพสร้างชาติไม่ใช่เทวดาพระอินทร์พรหมเจ้าทั้งหลายแม้แต่ผู้เจ้าเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้สร้างขึ้นมา แต่เป็นใจต่างหากที่เราดำริมีความพอใจยึดมั่นถือมั่นเมื่อยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดสิ่งนั้นก็บังเกิดสิ่งนั้นก็มี อ่าอย่างนี้ ให้เราละความพอใจไอ้ความพอใจนี่คือกามตัณหากามตัณหาก็คือความอยากทั้งหลายทั้งปวงนี้แหละ ดังนั้นก็เห็นคิดพิจารณาว่าเนี่ยเมื่อไม่มีกายแล้วเนี่ย มันเป็นสุขอย่างไรเมื่อพ้นจากกายแล้วพ้นจากกามคุณแล้วพ้นจากการปรุงแต่งแล้วก็ให้หมายรู้เอาอารมณ์นี้ยกขึ้นมาเป็นธรรมเรื่องมีธรรมเป็นเครื่องอยู่เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ อ่าอย่างนี้ก็เรียกว่าการเสวยมุตติสุขของธรรม